อานนท์อาทีนวสัญญาเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า กายนี้มีทุกข์มาก มีโทษมาก คือในกายนี้มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้น กล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจมูก โรคลิ้นโรคกายโรคที่ศีรษะ โรคที่หูโรคที่ปาก โรคที่ฟัน โรคไอ โรคหืด ไข้หวัด ไข้มีพิษร้อนไข้เสื่องซึม โรคกระเพาะ โรคลมสลบ ลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียว โรคเรื้อรัง โรคฝี โรคกลาก โรคมองคล่อ ลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อยโรคหิดด้าน คุดทราช โรคละออง โรคโลหิต โรคดีซ่าน เบาหวาน โรคเริม โรคผุพอง ริดสีดวงทวาร อาพาธมีดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐาน ไข้สันนิบาต ไข้เพราะฤดูแปรปรวน ไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอ ไข้เพราะออกกำลังกายเกิน ไข้เพราะวิบากกรรม ความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อน ความหิวความระหาย การถ่ายอุจจาระ การถ่ายปัสสาวะดังนี้ เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญา